จากร้านเล็กๆขายทุกอย่าง ยี่สิบ บาท สู่โกดังที่ใหญ่โต แต่เมื่อเงินสามารถเปลี่ยนคนได้ ความรักเลยต้องพังแบบนี้ นิดกับสันเป็นผัวเมียกัน แล้วก็เปิดร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท พอกิจการเริ่มรุ่งเรืองขึ้น นิดก็หันมาพูดกับสัน เห็นไหมพี่ร้านของเราอะขายดิบขายดี จนแทบจะทำไม่ทันกันอยู่แล้วนะ สันผู้เป็นสามีก็แสนดีจัดของไปแล้วหันไปพูดกับนิด ใช่ อีกไม่นานเราคงต้องเปิดร้านใหญ่กว่านี้แน่ๆค่ะพี่จะว่าไปเหนื่อยเนาะแต่ก็คุ้ม ส่วนสามีก็พยักหน้าเบาๆและหันมาต่อ ก็เพราะว่าเธอช่วยพี่ไง พี่ถึงมีกำลังใจ แล้วนิดก็หันมาจับมือของสัน ใช่พี่ เราสองคนสู้มาด้วยกัน และเราก็จะจับมือไปแบบนี้พร้อมๆกันนะพี่ แน่นอนอยู่แล้วนิด ผมจะไม่มีวันทิ้งคุณเด็ดขาด พี่ต้องสัญญากับนิดนะ ว่าพี่จะไม่มีทางเปลี่ยนไป ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็ตาม ได้สินิด พี่สัญญา และพี่จะไม่มีวันทิ้งนิดแน่นอน จากร้านเล็กๆขายทุกอย่าง ยี่สิบ บาท และวันนี้ก็มาถึงวันที่เขาขายดิบขายดีและเปิดโกดังเป็นของตัวเอง แล้วในวันที่มีเงินมากมันก็สามารถเปลี่ยนคนได้ สันสามีที่เคยแต่งตัวธรรมดา วันนี้กลับใส่สูทใส่สร้อยทองเส้นใหญ่โต แล้วก็เดินมาหานิดอย่างมั่นใจ นิดช่วงนี้พี่ออกไปข้างนอกบ่อยหน่อยนะ พอดีว่าพี่มีธุระน่ะ จะว่าไปช่วงนี้พี่ออกไปข้างนอกบ่อยไปนะ โอ้ยนิดอย่าคิดมากสิ พี่ต้องไปเจอลูกค้าแล้วสร้าง connection พอทั้งสองคนเริ่มห่างจากกันนิดก็รู้สึกน้อยใจ แต่พี่เมื่อก่อนเราขายของอยู่ด้วยกันตลอด ไม่เห็นพี่ต้องไปออกข้างนอกแบบนี้เลยอ่ะ ก็เพราะว่าพี่ทำงานหนัก เราถึงมีทุกวันนี้ไงนิด และนิดอ่ะก็ควรเชื่อใจพี่สิ พี่แต่ฉันก็ทำงานหนักเหมือนกันนะ พี่รู้ว่านิดอะทำงานหนัก พี่ว่าตอนนี้เราก็มีเงินแล้ว นิดอะหัดแต่งตัวให้ดูดีบ้างก็ดีนะ ดูสิโทรมไปหมดแล้วพอ